ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ออกมาบอกว่า นางสาวศิริกัญญาตันสกุลว่าที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ย โดยระบุว่าศิริกัญญาที่ผมรู้จัก เธอจะเป็นรัฐมนตรีคลังที่ดีนี่แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะ
เออเออ ไม่ใช่ถามว่าแล้วมีผลงานอะไรที่คุณธนาธรมาการันตีระดับประเทศบ้าง
แต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเขาเขียนมาสองหน้ากระดาษ
ระดับประเทศนะผมยืนยันนะไม่ใช่สอนหนังสือไม่ใช่บริษัทนะ
สองหน้ากระดาษเลย เขาบอกว่า ตั้งแต่เขาก็ไล่ไปตั้งแต่สมัยตั้งพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเขาก็จะต้อง สืบเสาะหาคนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการนโยบายของพรรคใช่ไหมคะก็สัมภาษณ์ไปหลายคนเลยนะคะทั้งนักวิชาการในแวดวงแล้วก็สรุปเนี่ย ก็มาลงตัวที่ศิริกัญญาแล้วก็บอกช่วงแรกที่ผมได้รู้จักกับคุณไหมชื่อเล่นชื่อไหมก็ไม่ค่อยราบรื่นเพราะว่าทะเลาะถกเถียงกันทุกเรื่องเลยอะไรอย่างนี้แต่หลังจากที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็สนุกแต่ก็ยังทะเลาะกันอยู่คือพยายามจะให้เห็นว่าคุณไหมเนี่ยเธอเป็นคนแบบรอบรู้แล้วก็โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับนโยบายรัฐการใช้งบประมาณ
เอานิดหนึ่งขัดคอรอบรู้นี่แค่บอกว่า
<laughs>
เพราะเราคบจีนแย่กว่าคบไม่คบอเมริกาแค่นี้ก็รอบรู้เหรอ
แต่มันเป็นนโยบายของพรรคเขาอยู่แล้วไงคะ
เพราะนั้นไม่ใช่หนึ่งรอบรู้หรือเปล่าล่ะ
ใช่ไหม คือความก้าวไกลความเป็นพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่เนี่ยเขาโปรยุโรปโปรตะวันตก
ก็วันนี้เด็กมันยังรู้เลยว่า จีนเป็นเจ้าหนี้กัน
ค่ะ
แล้วไอ้กันเป็นลูกหนี้
นี่แล้วก็จะบอกว่าความสามารถระดับประเทศใช่ไหมคะนี่ธนาธรเขียนเอาไว้บอกว่า เป็นคนที่เข้าร่วมประชุมอะไรนะมั่นใจว่าในสส500 คนของสภาชุดปี 62 เนี่ยศิริกัญญา มีความเข้าใจในการจัดทำงบประมาณทั้งระดับภาพรวมและระดับรายละเอียดมากที่สุดคนหนึ่งนะคะแล้วก็ พรรคการเมืองคือการประสานความต้องการที่หลากหลายทุกความต้องการใช้งบประมาณเนี่ยเธอเนี่ยเป็นคนแตะเบรกเตือนสติเพื่อนเสมอถึงการรักษาสมดุลระหว่างการใช้เงินนโยบายต่างๆกับการรักษาเสถียรภาพทางการคลังธนาธรบอกว่าเธอคือเสียงของเหตุผล เมื่อมีเพื่อนในพรรคตัดสินใจด้วยการใช้การเมืองนำความเหมาะสมด้านนโยบายและการคลังเธอก็จะปรามการกระทำแบบนี้อย่างหนักแน่น4 ปีที่ผ่านมาผมเห็นเธอเติบโตทั้งด้านความรู้และการมีวุฒิภาวะในการนั่งกรรมาธิการงบประมาณติดต่อกัน4 ปีค่ะ
ผมถามคุณธนาธรนิดเดียวให้คุณศิริกัญญามาพูดถึง วิธีการ หนีเก็บภาษีให้ได้ครบ 100% หน่อยดิเอาเรื่องเดียวเลย มาพูดถึงมาตรการจะเก็บภาษีนักธุรกิจได้ 100% ลองพูดหน่อยดิ
ก็นี่ไงพอเรื่องรัฐสวัสดิการเนี่ยที่เธออยากให้เป็นรัฐสวัสดิการนะ
ลองมาพูดถึงนโยบาย ปราบปรามคนหนีภาษีโดยพวกยิ่งนักธุรกิจนี่แหละ
ใช่ ใช่พอ พวกภาคธุรกิจถามว่าเราจะเอาเงินจากไหนมาขับเคลื่อนรัฐสวัสดิการใช่ไหมคือคนนักธุรกิจก็จะแบบก้นนั่งไม่ติดแล้วเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นภาษีนู่นภาษีนี่ขึ้นค่าแรงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยธนาธรถึงต้องรีบออกมาแบบรีบออกมาเลยนะเรียกเครดิตคืนน่ะเรียกเครดิตคืนว่าโอ้โฮเขาพร้อมเขามีความพร้อม
เพราะอะไรไหม บริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่า หลบเลี่ยงภาษีหมดเลย
อื
เก็บไม่ได้เต็มหน่อยที่คุณเก็บได้
มๆๆๆ
100% วันนี้นะคือภาษีที่หักหน้าที่จ่ายก็คือค่าราชการทั้งหลายพวกกินเงินเดือนนี่แหละ 100% ต้องหักอยู่แล้วส่วนพ่อค้านี่อาจจะมีบัญชี2เล่ม3เล่มก็แล้วแต่ถามว่าคุณธนาธรเนี่ย
ค่ะ หักหน้าที่จ่ายเพราะมันต้องหักอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้เลี่ยงยังไง ค่ะ
ก็รู้ดีเพราะคุณเป็นนักธุรกิจ
ค่ะๆ
แล้วถามว่าคุณศิริกัญญาจะมานั่งเนี่ยมีมาตรการอะไรไปตรงนี้ลองตอบเรื่องเดียวอะไม่ต้องตอบเรื่องหลายเรื่องหรอกเอาเรื่องเดียวเลย
อืม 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 ค่ะค่ะ
แค่คิดนะพ่อค้าก็ล้มคุณแล้ว
ผมคิดว่าธนาธรมันไม่มีเครดิตหรอก ที่มีเครดิตในการบริหารบริษัทเนี่ยนะ มันเป็นของแม่เขา
ค่ะ
ผมไม่มั่นใจว่าถ้าไปทำงานเอกชนที่อื่นเนี่ยเขาจะจ้างคุณธนาธรหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งก็คือเครดิตแกไม่มีที่จะมาการันตีคนเป็นรัฐมนตรีคลัง เพราะการเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคิดเก่งพูดเก่ง แล้วก็อยู่ในที่ประชุมเก่ง
อืม
มันการบริหารเนี่ยนะมันละเอียดอ่อนมันจะต้องเรียนรู้มันจะต้องมีความยืดหยุ่น นะในของบางอย่างที่จำเป็นต้องยืดหยุ่นเอายกตัวอย่างว่า พี่มาศพูดถูกเลยบริษัทเอกชนใหญ่ๆเนี่ยมีคนจ้างที่ปรึกษาด้านกฎหมายเพื่อหลบเลี่ยงภาษีโดยไม่ผิดกฎหมายรัฐมนตรีคลังกับตำแหน่งประธานสภานี่แม่งตำแหน่งประธานสภาก็ยากนะ คุณเสรีพิสุทธิ์ยังไม่กล้าเป็นเลยนะบอกว่าชลน่านเหมาะจะเป็นใช่ไหมอ้าว ตำแหน่งรัฐมนตรีคลังยิ่งยากกว่านะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ภาษาอย่างเดียวคุณต้องรู้จักตรรกะของการบริหารที่ยืดหยุ่นแล้วก็ต้องแข็งในบางครั้งเพราะงั้นไอ้จุดเนี้ย ผมบอกให้เลยคุณธนาธรไม่มีเครดิตนะฮะ
ค่ะ
ที่คุณจะไปการันตีใครฐานะคุณนี่ไม่เคยมีเครดิตที่จะไปการันตีใครเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะพรรคของคุณมันยังอ่อนหัดเฉพาะการเมืองก็อ่อนหัดแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกหรอก
อืม ค่ะ
นะแต่กำลังเล่นละครโกหกคนน่ะว่าคุณจะได้เป็นซึ่งเสียเวลามาก
ค่ะ
ถ้ายอมรับซะแล้วออกไปซะไม่ต้องไปเป็นก็ได้ ไปเป็นฝ่ายค้านให้ดีเลยเพราะว่าผลงานจากการเป็นฝ่ายค้านคุณได้ผลงานจริง
ทำได้ดี
มึงเก่งผมว่าคุณเก่งกว่าประชาธิปัตย์อ่ะ
<laughs>
วันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นฝ่ายค้านเก่งใช่ไหม วันนี้ไม่ได้เรื่องละเพราะอะไรบริหารประเทศมาแล้วมีผลประโยชน์เยอะ
ค่ะ
เพราะงั้นก็เลยไม่เก่งแต่เพื่อไอ้ก้าวไกลนี่เก่งเพราะว่าแต่ละคนยังไม่ได้ประโยชน์ ถ้าเป็นรัฐบาลเดี๋ยวมึงได้ประโยชน์มึงจะเป็นรัฐบาลขี้โกงก็ได้ไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เรากลัว
เอาง่ายๆเลยรัฐมนตรีคลังนี่มีหน้าที่อยู่สองอย่างชัดๆเลย หาเงินกับใช้เงิน
ใช่
หาเงินยังไงให้ได้เงินให้พอใช้แล้วก็ใช้เงินให้ประหยัดและได้ประโยชน์สูงสุดแค่นี้ก็ตกมาตายแล้ว คุณจะเป็นรัฐสวัสดิการถามว่าเงินจากไหนอ่ะ
อือฮึ
อ๋อแน่ๆรัฐบาลมีเงินมาสองแหล่งคือ ภาษีหลักๆนะสองกู้ ทำยังไงใช้เป็นงบประมาณเกินดุลแล้วส่วนเกินมาพัฒนาประเทศโดยไม่ต้องกู้เนี่ยคิดแค่นี้ก็ หัวแตกตายแล้ว
อืมอืมค่ะ
เพราะประเทศไทยมันขาดดุลมาตลอดไง
ค่ะค่ะ
ไปที่ขาดดุลก็เพราะอะไรรายได้เก็บภาษีไม่เข้าเป้าไอ้ที่ไม่เข้าเป้ามันลงใต้ดินมันไปไหนก็ไม่รู้ บริษัท ต้องจ่ายภาษีสัก20 ล้านเนี่ย เอาได้ใครสักคนคิดวิธีการหลบภาษีสัก2 ล้าน ก็เหลืออีก18 ล้านอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนนี่นะ ทั่วไปเนี่ยไม่มีความสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีในการเสียภาษีเนี่ยนะให้มีรัฐมนตรีคลังขนาดไหนก็ลำบาก
<chuckles>
เอาจริงๆลำบากเพราะอะไรเพราะส่วนที่หายไปเก็บไม่ได้มันเข้าไปกระเป๋าคนที่มีอำนาจอ่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าผมเทียบนะระหว่างก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยของทักษิณนะ
ค่ะ
ทักษิณเนี่ยมีอยู่สองอัน ถ้าแกไม่โกงเนี่ยแกเก่ง ผมต้องบอกเลยว่ากล้าตัดสินใจกล้าทำอะไรหลายอย่าง คือแกอย่างนี้ ถ้าใครเนี่ยนะแกไม่เปิดไฟเขียวให้ คอร์รัปชันนะไม่มีใครไฟเขียวได้นะ เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรไหม ใช้คำว่าถ้าทักษิณโอเคเนี่ยนะ กูคอร์รัปชันเนี่ยมันก็บอกว่าทำตามนโยบาย แต่ถ้าเผื่ออันไหนมันจะโกงเองหรือมันจะไม่ให้โกงนะหรือมันไปเอาผลประโยชน์แล้วเนี่ย พอคุณไป present เรื่องนี้คือปุ๊บเนี่ยในครม.มันซัดเลยนะ ซัดเลยหาว่าไอ้นี่คอร์รัปชัน แต่ว่าถ้าเป็นนโยบายที่ยอมนี่ มันโอเคด้วยนี่นะมันได้ด้วยเนี่ยนะหรือมันได้เยอะ ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะงั้นถ้าทักษิณเนี่ยนะไม่โกงสักอย่างไอ้เพื่อไทยความสามารถเหนือกว่าก้าวไกล นี่ในส่วนตัวผม แต่ว่าถ้าพูดถึงก้าวไกลยังอ่อนหัดยังต้องฝึกมากกว่านี้กระบวนการทางการเมืองโดยเฉพาะคุณดูซิเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมาตามกระแสนะ ไม่ได้มาจากความสามารถของผู้สมัครนะ หลายแห่งมันเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์ครั้งหนึ่งอ่ะในภาคใต้อ่ะขอให้ไม่ใช่เสาไฟฟ้าเนี่ยแม่งได้เป็นสสอ่ะ เพื่อไทยก็เหมือนกัน มันเป็นกระแสมาช่วงหนึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่คงไปตลอดนะเพราะเนี่ยครั้งนี้เราเห็นแล้วอีกหลายเรื่องเนี่ยทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้นี่ถามว่าตกไหมก็ตกนะพิธาเนี่ยวันนี้ไม่เหมือนพิธาก่อนหน้านี้นะ คุณสังเกตไหมว่าเวลาประชุมที่พรรคของคุณวันนอร์เนี่ยไม่ได้มี active อะไรมากมายหรอกอย่างมากก็แค่ทำมือกันแค่นี้
<chuckles> อืม
มึงจะไปทำอะไรกับไอ้มือมึงอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะพูดไม่ออกไม่มีวาระอะไรแล้วอะ
ไม่มีอะไรอ่ะ เรื่องอะไรมึงก็ไม่พูดวาระก็ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกให้มันต่างกับเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยมันไม่โกงสักอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทักษิณอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปโกงอะไรมาก ผมเชื่อว่าเพื่อไทยดีกว่าก้าวไกล และเมื่อเขาชนะแบบนี้แล้วก็ต้องยอมรับอ่ะ เขาจะกลับมาบริหารหรือเป็นหมายเลข2แต่ถ้าพิธาตกเขาก็มาเป็นหมายเลข1ในการรวมรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
คุณชัดคุณต้องถ้าความคิดผมนะผมอยากจะให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะ เพื่อจะได้สะดุดหกล้มและตกมาตาย
ถูกต้อง
เพราะหลายหลายเรื่องที่คุณพูดไว้เนี่ยผมเชื่อว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้หรอก
อันแรกเลย112เนี่ย คุณมีมวลชนเท่าไหร่แล้วคนที่จงรักภักดีมีเท่าไหร่ เดินออกมาพร้อมกันพวกคุณตายนะ เดินออกมาพร้อมกันเลยทั้งสองภาคเลยนะ
ใช่
อ้าว
อืมอืม
คุณทำได้ไหมล่ะ รุสโซ่มันบอกว่าอะไรไหม อะไรที่สังคมต้องการสิ่งนั้นจะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรที่สังคมไม่ต้องการก็ลดลงลดลงวันนี้คุณวัดได้ไหมแล้วว่าความจงรักภักดีสถาบันกับคนที่ไม่จงรักภักดีมีมากน้อยเท่าไหร่คนไม่จงรักภักดีเนี่ยผมว่ามันนิดเดียว
ค่ะ
ออกมาพร้อมกันนะพวกคุณแบนน่ะ
และไอ้14 ล้านก็ไม่ใช่มาจาก112อย่างเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
3,000 บาท
ใช่บ้าหรือเปล่า
450 บาท
คุณกำลังโมเมว่า112คือสิ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่
ที่สังคมต้องการไม่ใช่
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ